ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวช่องอ้อน อัจฉราชาแนลนะคะ มื้อนี้มาแบบ ดาวกระจายนะคะพี่น้อง วันนี้เป็นวันก้าวแรกแห่งการถอดเฝือกเนาะพี่น้องเฮ็ดงานก้าวแรกแห่งการถอดเฝือกจักสิเป็นจั่งใดเด้อ แต่ว่ากะเป็นคัดๆอยู่คัดตรงขาอยู่แต่ว่าแห่งเดินได้ค่ะพี่น้อง เพิ่งตื่นค่ะตื่นเช้า ตื่นเช้าวันนี้หัวหน้านัดเที่ยงเมื่อนี้ซ้อมไลฟ์สด The Musical The Musical แรกนะพี่น้อง สิเป็นแบบใดสิคือหมอลำบอหรือสิคืออันโรงละครบอจ้ะ โปรดติดตามโปรดติดตามคืนนี้ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะคลิปวิดีโอนี้จะต้องอัพตอนก่อนแสดงแน่นอน <laughs> ก้าวแรกแห่งการเดินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ก้าวแรกแห่งการเดินของวันนี้ก็คือจะไปไลฟ์สดกลุ่มปิดเสียงวิหคเนาะค่ะเมื่อแรงนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งสักก่อน <laughs> เพราะเดี๋ยวตั้งบ่ได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก้าวแรกแห่งการเดินนะคะ เบิ่งสะก่อน มันก็สิเป็นจังซี่มันก็สิเป็นแบบนี้ อันดับแรก มั่วๆจักหน่อย อันดับแรกก็มาเซเว่นก่อนตอนเช้ามาหากาแฟกินตอนเช้าเนาะพี่น้อง มาหากาแฟกินตอนเช้าที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะค่ะ นี่ย่าง ต้องการย่าง ก้าวแรกของการถอดเฝือกมื้อนี้โอ้ยดีใจแฮงค่ะ มื้อวานถอดเฝือกแล้ว ถอดเฝือกแล้วย่างบ่ได้มื้อวานนี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปหากาแฟกินจักคราวก่อนเด้อ พี่น้อง อันดับแรกก็มาซื้อของก่อน <laughs> ซื้อของซื้อของ ซื้อของ มื้อแลงใส่สีใด นี่บอกใช้สปอร์ตสีนี้เอาเข้มไหม ค่ะ ขาดถุงน่อง ถุงน่องแล้วก็ อะไรวะ ถุงน่องแล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้ค่ะ แบบนี้แล้วค่ะมันก็สิย่างยากจักหน่อย ตอนนี้ ก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แต่ว่าก็สิย่างมาเซเว่นพี่น้อง จะไปเซเว่นเซเว่นจะมาเซเว่นอีเลเว่น มันก็จะเป็นแบบนี้ก้าวแรกแห่งการถอดเฝือกนะพี่น้อง จะย่างยากจักหน่อย ค่ะมาซื้อของค่ะ ซื้อของที่เซเว่น ก้าวแรกแห่งการถอดเฝือกดีใจหลาย สถานที่แรกที่จะไปก็คือเซเว่น <laughs> เซเว่นเดินไปทั่วค่ะพี่น้อง เดินทั่วทีบทั่วแดนพี่น้อง ก็หลังจากถอดเฝือกแล้วก็ย่างเซเว่น คักบ่ ย่างคักบ่ ย่างจั่งซี้ล่ะ โอ้ม่วน มื้อแลงค่ะพี่น้องมื้อแลงก็สิย่างจั่งซี้ล่ะย่างจั่งซี้ ต้องของเลยข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าก็ได้
ข้างหน้าแล้วหนูจะเห็นพี่เหรอ
เออไม่เห็นเลย
เอาจับกล้องยังไง
ก็ออกก่อน พี่น้อง สิไปไลฟ์สดมื้อแลง มันมีความสุขซะเหลือเกิน ก้าวแรกในการ ถอดเฝือก ที่เดินเข้าเซเว่น1 เดือนที่ผ่านมา มื้อแลง สิไปเฮ็ดงาน ไลฟ์สด กลุ่มปิด เสียงวิหค ย่างได้ส่ำนี้พี่น้องย่างได้ส่ำนี้อีหลี เป็นการไปยืนกินกาแฟแบบมีความสุขที่สุดเลย พ้อกันค่ะ